อกันปีกว่าคุยอะไรเหี้ย กูยังไปหามึงรอบก่อน2-3 รอบเลยสัตว์
ไม่ไปถึงในเกมเลยครับลุง
อ๋อ
โอ้โห
ในเกมไม่ได้คนจ้องเยอะไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว ตอนนี้กูเป็นอาบมนุษย์ไอ้สัตว์ใครมากูไฟหมดอะตอนเนี้ยไม่สนอะมึงเคยคนตายปะ กูนี่แหละคนตาย
ไม่มีตังค์ขอตังค์เข้าหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ครับพี่
ขอบคุณครับ
เอาเลย
Enter เลยครับ enter เลย enter เลย
ทำอะไรนะครับ
enter กด enter เลยกด enter เลย
แต่มึงคัดมาดิมึงคัดมาดิตัวตึงมึงอ่ะ3 คนอ่ะสัก3 คน
มีใครมาของเรากูลืมชื่อไอ้กัสไปเอาไม้มาไอ้กัสไปเอาไม้มา
ไม่อยู่วะพี่
พี่เอามาเชผม
ไอ้กัสอยู่ข้างหลัง
โอ้ยมึงไม่ไหวหรอกไอ้สุภัส
เลื่อนอยู่บ้างวะ
ก็ได้เรื่องอยู่นะผมบอกเลยมาเช
สคริปต์เหมือนที่นู่น
เหมือนที่แฟมหรือว่าเหมือนที่
ใช่เหมือนที่แฟม
แฟมเหมือนแฟม
เออแล้วทำไมผมจะตายอ่ะเหลือหนึ่งทำไมผมเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งอ่ะ
มึงไงนี่เดี๋ยวมึงเอาไอ้นี่เดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ย
โอเคครับ
ไอ้ตรง ไหว ก็เฮียแล้ว
เป๊ปไหวไหวเป๊ป
เฟิร์กไหวอยู่แล้วน้อง
เอ้ยน้องเราไปไหนวะ อ้าวมันมากันเป็นเมื่อเนี่ยไม่มีตังค์ในตัวอีก ไอ้จูกเอาตังค์ให้น้องกูก่อนดิจูกเอ้ยคนละพันเนี่ยอ้าวโอ้ดูเด็ดทัวร์จีน
อะไรวะ
ทัวร์จีนมาแล้ว
ทัวร์จีน
โดนทัวร์
ผมต้องความมั่นใจพัดไหนพัดไหนวะ
เยอะจริง
อันนี้แกมึงกี่คนวะเนี่ย30อ่ะที่รุ่นสล็อต30
ไม่ใช่ครับลุงมี20 22ครับ23ผมเพิ่งเอาออกไปครับ
ที่นู่นมันสล็อตเท่าไหร่
30ครับลุง30บวก5ครับ
เอา30เอาทำไมมึงมีแค่นั้นน่ะ
ก็ผมคัดออกหมดเลยครับ
อันนี้คืนอาวุธเหรอ
คัดออก7 กว่าคนอ่ะนะ
มันได้เลย
มันมี35ครับลุงตอนแรกผมคัดออกหมดเลย
อ๋อมึงมี35
ใช่ครับลุงเต็มสล็อตครับแล้วก็คัดออกหมดเลย
เอาตอนนี้สล็อตมัน30หรือ35
30บวก5ครับสำรองเล่นได้ทุกอย่างเลยครับกิจกรรม
อ๋อสำรองเล่นได้
แต่ว่าถ้าตีกันต้องสลับบัตรหลักครับ
Get ละ
ก็คือสำรองจะไม่เปื่อยครับลุงประมาณนั้น
AED กับ First Aid ต่างกันยังไง
ผมว่าเฟี้ยวเลยครับลุงอันนี้ผมว่าเฟี้ยวเลยครับลุงเฟี้ยว
เวลาคนไม่อยู่นะ
ใช่ใช่ครับลุงมันสับลอยได้เลยครับเวลาแบบถ้ามีอะไรที่สำรองก็สับขึ้นมาเล่นได้เลย
First Aid คือเพนนะ First Aid คือเพน
เฮ้ยมึงตีพี่กูได้ไงเนี่ย พี่กูกำลังเกิด
ไอ้จูมึงอย่าเลือนดิตาไอ้เหี้ยจูมึงจะเลือนทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยพวกเราอยู่เฉยก่อนเดี๋ยวเฮ้ยมึงอยู่เฉยก่อนได้ปะน้อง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 มานี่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 ไอ้สัตว์มานี่มานี่มานี่ สามคน
เลวินพี่เลวิน
ไอ้กัดไง
เลวินมีด
ไอ้การ
สามคนเลวินกัสแล้วก็ใครมีดคนหนึ่ง
ดาบไงพี่
ไอ้ดาบ
พี่ดาบ
พี่ดาบไง
ไปดิในสามคนนี้ไปดิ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 ไปเอาอาวุธมาดิไปเอามาดิเอามาดิเอามาดิเอาตามพี่มาเอาตามพี่มาสามคนนี้ออกมาเอ้ยที่เหลือมึงยืนดูนะน้องอย่าขยับเยอะนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราทำข้อแรกไอสัตว์ ได้แล้วครับลุงได้แล้วครับได้แล้วครับลุง
อย่ากลัวไปขายขี้หน้าเลยตี
ไม่แจ็ค
แต่พี่ตีมันมีติดเรื่องหรือเปล่า
ไม่ก็ไม่ก็ดูก่อนนี่ไงก็เดี๋ยวนั่งดูให้น้องมาเจอก่อนเดี๋ยวค่อยลงไงเดี๋ยวค่อยลงไงเดี๋ยวค่อยลงไง
เอาไว้ทำอะไรพี่โจ
อ่า
เอาไว้หลอดหลอดหลอด
ไอ้กัดมาบ้าไอ้กัดมาไอ้กัดเอาเล่นไม้ไอ้กัดเล่นไม้ไอ้กัดเล่นไม้เลวินเล่นมีดไอ้ดาวเล่นมีดนะ
ขอต่อเลย
ไอออนน่ะไอออนแดกข้าวอีกโอ้น่าเบื่อว่ะ
ไม่
อะไรวะอยากขวดอยากขวดกราฟ
ผมมีตัวแทน New Wave New Wave
คือลูกใหม่
เด็กที่เข้ามาใหม่ New Wave
พี่รู้ไอ้เฮียออนมันเฮียนะครับผมบอกให้
เลียวเนียวด้วยเลียวเนียว
ออน
เนี่ยครบเลย
ออนให้กูขายไหมออนให้กูขายมึงไหม
ใจเย็นครับพี่อย่า
เข้าไปน้องสามคนมึงใหญ่พลาด
เออมันเหี้ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วไอ้เหี้ยออน
ใช่ใช่สวัสดีครับ
เอ้ยอยู่ดีปืนน้อง
เสียไม่ได้
สบายดีไหมครับเนี่ย
ใหญ่ต้องลง
สบายดีดิน้อง
สบายดีนะครับผม
ตอนแรกก็ไม่สบายหรอกปีที่แล้วก็ไม่ค่อยสบายว่ะปีนี้เริ่มสบาย
แต่มีแค่ผมนะที่อยู่ดูแลลุงอ่ะผู้เลี้ยวผ่านมันไปหมดแล้วนะ
โอเคน้องดีมากออนดีมากออน
ตอนแรกมันก็ไปเหมือนกันแล้วมันก็ทิ้งเลี้ยวผ่านมานี่
อะไร
เออปีที่แล้วเพิ่งผ่านมาน้องเพิ่งสบายดีเออ
เขาบอกว่าปีต่อไป
อันนี้เด็กใหม่หมดเลยนะแจ็คของกูเนี่ยอันนี้เด็กใหม่หมดเลย
อ๋อ
เพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์กว่า
มีแบบปิดเลือดไหมครับลุงผมกลัวผม
อะไรนะ
ปิดเลือดที่พื้นครับที่นี่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมึงปิดด้วยเหรอ
ทำอะไรกันอ่ะ
ใช่ครับมันผมแหลกครับคอมผมกาก
ใช่เหรอมึงก็อัพสิสัตว์
เรือนดี
เดี๋ยวเลยเอาเลยใช่ไหมครับลุง
ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้ครับเดี๋ยวบอก
เฮ้ยเลี้ยวผ่านมึงอย่าเลือนดิเลี้ยวผ่าน
โอ้เดี๋ยวนี้ลุงด่าคำว่าเลือนเลยเหรอเฮ้ยมึงทำให้ลุงใช้คำว่าเลือนได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
กูด่ามาด่าไอ้วงไอ้เวทอ่ะ
โอ้แรงกว่านี้ก็มีครับ
ไอเด็กเคียบมึงทำได้ไงมึงทำให้ลุงพูดคำว่าเลือนได้ไงเนี่ยไอ้โหมึงนี่ไอ้เคียอ้อนไอ้เด็กเป็ด
วันนี้พี่จุกเดี๋ยวไปกัน
จะได้ไม่โดนอ่ะ
เอ้ยครบแล้วฮะ
เราถอยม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 า
วอลแคน
แต่จ่ายเงินกันที่ประเทศนู้นเอาปะ
อันอ๋อตี
เฮ้ยกูเปิดโตนะกูเปิดโตนะ
มาแล้ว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 
มุมมองบักว่ะ
อดีอันนั้นเองส่งนิวเวฟไปเลย
นี่คืออะไรอ่ะเอามวยฟรี
เฮ้ยลุงเอาโทรศัพท์มายืมบ้างดิ
ไอดีอะไรจ๊ะ
เนว
ไอดี1581
แค่ยืมเด้อ
วันนี้แก๊งกูมีสี่แก๊งแล้วไงแจ็ครู้ป่ะเนี่ย
สี่แก๊งเลยเหรอครับ
เออ
มีสีกี่สีครับสี่สีครับลุง
ใช่
มีสีอะไรเพิ่มอีกสีหนึงครับเมื่อกี้
มีอะคาเดมี่ตอนแรกไปทำ1.0แล้ว
อะคาเดมี่
ได้1.0แตก
ไม่ล่วงสักคนเลย
โดนตีแตก
อ้าวฮะแตกเลยเหรอครับลุง
เออแตกโดนนายกปรับควย26คำแล้วก็คนในแก๊งโดนไม่รู้อีกคำก็น่าจะเป็น100 ล้านอ่ะแก๊งแตก
โอ้โหเอ้า
หนึ่ง
ก็คือยุบเลยเหรอครับลุง
ฆ่าเพื่อนยังไง
เออยุบเลย
โหหนักจัง ทำไมครับ
ตีแก๊งมันไม่ได้พันกันมันไม่ได้พันกัน
เห็นน้องเห็นไอออนกับพวกไอจุกอะไรบอกว่าทีซีที่หลังก็ใส่พังไปใช่ไหม
ใช่ใส่พวกกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยสัตว์
ทุกที่เลยครับลุง
ใช่กูย้ายเลยกูย้ายเลยกูก็แตกแก๊งกูก็แตกที่นู่นอ่ะนี่พี่โนเอาให้พี่โนเอาแก๊งกูแตกเลย
โอ้โห
กูไปมีเรื่องกับพวกฮกซุนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฮกซุนอ่ะแม่งขังพวกกูอยู่ในบ้านใช่ป่ะ
อุ้ยโดนสอง
แล้วทีซีแม่งไม่ให้กูตีไอ้สัตว์มึงว่าไงอ่ะ
มันไหวป่าวะ ไอ้สามมันไหวไหมเนี่ย
แล้วที่นู่นเป็นไงมึงดูแลฮกซุนดีชิบหายเลยดิ
โอ้ก็150 ล้านครับลุงเพิ่งกดมา เพิ่งกดเงินมาครับ
แล้วตอนนี้มันยังอยู่ปะ
มันก็หงออยู่ครับตอนนี้
แล้วกดต่อปะ
เดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกนิดเดี๋ยวจะกระทืบมันต่อครับ
กดต่อให้หน่อยได้ไหม
ปรับให้หน่อยนะครับผม
โอ้มันแตกไปรอบนึงครับผมเล่นกับมันแตกไปรอบนึงครับลุงมันเพิ่งกลับมาทำ
ไวรัสด้วยไอ้เหี้ยถ้ากูเจอที่นี่กูก็ได้กระทืบ พวกกูเรียกว่าไวรัสทุกจุดอ่ะ
ไอ้ลิกโดนตีจนไม่เข้าอะครับลุง
เหรอ
ใช่ครับแล้วก็น้องๆก็ไม่เข้าหนีกัน3-4 วัน
นี่มึงคัดมาไงเนี่ยฝีมือเหรอ
คัดเจอข้างในเลยครับลุงเจอในเกมเลย
อ๋อข้างในเกม
ใช่ใช่ครับแบบคัดทีละคนครับ
เอาอะไรแล้วเนี่ย
หาทีละคนครับ ไม่ได้ดู
พวกนี้มีเพชรใช่ไหมมีเพชรใช่ไหม
ใช่ใช่ครับลุงบางคนบอกไม่ว่างแต่อยู่รันตลอดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
บางคนบอกว่างแต่ก็หนีโดนไล่ออกไป
เอ้ยมึงเรียกพวกไอ้บ๊อบไปก่อนมาดิอยู่ปะ
พี่ก๊อตน่าจะพักครับลุง
ส่วนไอ้บ๊อบน่าจะไปรัดแล้วมั้งครับที่มันบอกลุงก่อนหน้า
เสียงใครเนิร์กเหรอใช่เนิร์กไหม
ไม่ใช่ครับน้องใหม่ครับพี่แจ็คอันนี้น้องใหม่
โอเค
สวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับ
ชื่อตีหิตครับ
โอ้โหชื่อดีจัง
มาเพราะว่า เวลาเราด่าในวอยครับแจ็ค
โอ้โหแล้วไว้ด่าตีแล้วครับ
กระไอตีด้วยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วไอ้ตีอะ
ยังไงครับลุง
โอ้โหอย่าให้เล่าเลยว่ามันอยู่ไหนวะ
อยู่นู่นครับนู่นครับเขาอยู่นู่นครับอยู่นู่นครับลุง
มึงต้องไปดู
ไปตรงนู้นครับลุงลุงไปนู้นไหมครับไปหาพี่ตีไหมครับ เออ
จะได้ไปเซ็ต
เท่าไหร่ครับพี่ตีเท่าไหร่ครับ
วันนี้วันนี้ไปเกิดวันนี้วันเกิดพี่ตี
เท่าไหร่แล้วพี่เท่าไหร่แล้วพี่
Happy birthday
31 31
มันเกิดแล้วตีอย่าตายไวนะน้อง
ใช่เหรอเฮ้ยผมมาวันเกิดพี่ตีพอดีเลยเหรอเนี่ย
เออเกิดเมื่อกี้เลยเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ย
เฮียขอบคุณมาก
มา
วันเกิด
Happy birthday to you you ขอขวัญหน่อยครับพี่
กูป้าไอ้สัตว์กบฏกูนั้นอ่ะเหี้ยดิ
ไม่ต้องเอาแล้วโตขนาดนี้จะเอาของขวัญอะไรอะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จะเอาของขวัญอะไรโต
เดี๋ยว happy birthday อาตี๋หนะครับ
ไอ้เหี้ยแจ๊คมึงคุยเรื่องไอ้เหี้ยตีเนี่ยมันบอกว่ากูอะไปเจอมันใช่ไหมกูอะไม่ได้พามันไปภัตตาคารมึงบอกมันดิว่ามึงพาไป
ผมพาไปพี่ตี
อ๋ออาการน้อยใจแล้ว
มันน้อยใจจัดอะ
ก็กูก็กินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวเรามารอบหน้าก็ได้
โอเด้งอะไรเงี้ยไง
เดี๋ยวเรามารอบหน้าก็ได้
เอาง่ายๆเว้ย
ไม่เคยเจอแล้ว
ทั้งชีวิตอะกูไม่เคย
นั่งรถน้องเนี่ย
ไอ้ตีทั้งชีวิตกูไม่เคยเห็นเมียกูแดกสปาเกตตี้อ่ะแต่ไปร้านอาหารเนี่ยเมียกูสั่งสปาเกตตี้แดกอ่ะเมียกูบอกว่าไม่มีเหี้ยอะไรจะแดกเลยต้องสั่งสปาเกตตี้แดก
โอ้โห
เออ
กูบอกให้มึงพาไปดูร้านส้มตำส้มตำก็ได้ไอ้เหี้ยแต่แม่งเนื้ออร่อยนะเอาจริง
นุ่มนุ่มนุ่มไหมจุกนุ่มไหมจุก
นุ่มครับ
จุกบอกรีวิวรีวิวให้พี่ตีฟังดิจุกรีวิวให้พี่ตีฟังดิ
แต่เอาจริงๆก็ถ้าพูดตรงๆก็อย่าหาว่าผมไงครับสปาเกตตี้ก็
ก็กึ่
ผมกับแฟนพี่ตูนผมกับแฟนพี่ตูนบอกว่าเสียงเดียวกันบอกว่าจืดครับ
มจัด
จืดมากด้วย
ใช่อาหารเขาจืด แต่ว่าพวกเนื้อได้อยู่นะ
พี่ตีที่ขวาบักอ่ะ
นุ่ม
ครับ
พี่มาโคที่ขวาบักครับพี่
รีตอมอไหมครับ
รีตอมอเด้รีตอมอเด้
ไม่ต้องมีใครแทนใช่ไหมพี่รอใช่ไหม
เออรอก็ได้
เอาป่วยเอ้ยซื้อใหม่เลยนะไอ้
สี่สี่อะไร 43เหรอพี่ตี
สัตว์ อ๋อมาโคเหรออ่ะคุณมาแทนนี่เอามาแทนนี่
ไม่รู้อ่ะเท่าไหร่หรอ
สี่แก๊ง80คนแล้วเวลาลุงกลับแก๊งหลักแล้วมันจะทำไงครับทีนี้
ฮะ
กลับแก๊งหลักแก๊งดำ
ก็ไปสองแก๊งเลยอะ
ไปขึ้นใหม่กับแก๊งเหนือครับลุง
เออขึ้นใหม่แก๊งหนึ่งแม้แต่พวกนี้กูต้องกระทืบก่อน
โอ้โห อ๋อ
กระทืบให้จมตีนก่อนให้มันเดี๋ยวมันก็แตก
นวดนะครับนวดนวด
ใช่เดี๋ยวกูจะไล่กระทืบเลยเรียวพงเรียวผาดเนี่ยกูจะไล่กระทืบให้หมดเลย
นวด จุกฟังไว้จุกฟัง
คิดดีๆครับลุงคิดดีๆครับ
ขาวกระทืบหมด
คิดดีๆอีกที
จะกระทืบให้แตกอ่ะ
คิดดูให้ดี <laughs> จุก
คิดได้ดูอีกทีผมเตือนลุงแล้วนะ
ได้ข่าวว่าจุกอยู่นี่เป็นโอ้โหเป็นเสียเป็นอะไรเลยเนี่ยใช่ไหมครับ ไม่ทำงานเลยเนี่ยเห็นคนอื่นเขาทำงานงกงก
ขายหนังไก่ไงไอ้เหี้ยขายหนังไก่รวยแล้วไอ้สัส
เลิกแล้วครับผมเลิกแล้วครับ
โอ้โห
พอแล้วครับ
ขายหนังไก่จนรวยแล้ว
เจอกันธุรกิจใหม่
ไม่มึงจะเลิกน้อยใจพี่ตีเมื่อไหร่กี่โมง
ก็พี่ติเขาไม่เคยแบบว่ามาเที่ยวอ่ะ
เขามา
กูเริ่มตีในจุกแล้วตีนะ
โอ้โหโดนอีกแล้วคำนี้อีกแล้ว
ใช่ครับลุง
คือมันขายไป3 รอบผมยังไม่ได้กินหนังไก่มันเลยพี่เชื่อไหม
มึงไม่แดกไอ้สัตว์วันนั้นกูให้มึงก็ไม่แดก
บอกเลย มึงเจ็บเหงือกอ่ะ
ใช่เหรอ
เอ้าดูพูด
ถ้ามึงดัดฟันด้วยก็เจ็บ
ก็ไม่ขายแล้ว
เหล็กหลุดไหมพี่มีเหล็กหลุดไหมพี่ว่ามีเหล็กหลุดไหม
ถ้ากินเยอะ
มึงต้องกินถ้ามึงเอามากินแล้วมึงแกะแล้วมึงต้องกินเลยนะเว้ยมึงต้องกินให้หมด
มันเอาเสื้อผมไปแจกเนี่ยเสื้อแบบที่ผมเพิ่งแบบกำลังจะทำใหม่มันเอาไปแจกมันบอกแจ็คขอได้ไหมมันพูดกับผมขอได้ไหมขอได้ไหม
การตลาดไง
ที่ใส่มันอย่างนี้แล้วอย่าใส่ขอ
การตลาดโอ้โห วันเกิดเนี่ยมาได้ไหมสิ้นเดือนเนี้ยมาไหม
โอ้
ไม่ได้
ด่วนไป
แล้วมัน
เกิน
แล้วมันตอแหลด้วยนะเว้ยมันตอแหลว่ามันซื้อของแบรนด์เนมให้กูมึงว่าไงวะ
<laughs>
มันเดินมามันถือของขวัญมาให้กูบอกว่าผมซื้อให้เว้ยไอ้เหี้ย
ก็พี่ตูนบอกก็พี่ตูนบอกผมว่า
มันซื้อกุชชี่ให้กูอ่ะมึงว่าไง
ก็พี่ตูนอ่ะไม่พี่ตูนเขาคุยกับผมเขาบอกว่าจะซื้อเสื้อให้ลุงแต่ผมไม่รู้ว่าไซส์ลุงไซส์อะไรแต่ผมจำได้ว่าลุงมาบอก XL แต่ผมไม่รู้ว่า XL ของกุชชี่มันใหญ่ขนาดไหน
อืม
เขาก็บอกว่านั้นซื้อแว่นดีกว่าแว่นมันง่ายกว่าเขาก็เลย
ไม่ลุงเขาใส่นี่แบบ
ไม่เป็นไรเว้ยจุกไม่เป็นไรเว้ย
เขาใส่ตัวใหญ่ไหมเหรอลุงเขาใส่ตัวใหญ่ไหมเหรอ
อ้าววันนี้วันเกิดพี่เอ้ย เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วพี่เดี๋ยวพี่ตูนพาผมไปเข้า
แล้วที่นี่
พี่
ระบบเป็นไงบ้างครับลุงเรื่อง
มึงต้องลอง
สภา
ไม่มี
อ๋อคลาสสิกครับ
ไม่มีเลยจะไม่มีอีกเลย
คลาสสิกเลยใช่ไหมครับลุง
ใช่
เอ้า 1.0 ก็ภาพนะครับลุงตอนแรก
ไม่ระบบเราอันนี้ตอนเล่น1.0มันไม่มีจุดจบไงแจ็คตอนนั้นอะ
ตอนนี้มีใช่ไหมลุง
มันน่าเบื่อใช่มันมีกฎเลยมันมีกฎเข้ามาเลย
อ๋อโอเคครับ
ใครเลือนก็โดนสามเตี้ยไง
อ๋อ
ใครแบบว่าอะไรกดแก๊งเล็กไปทั่ว
พี่เคซี่ ที่พี่ตูนครับเขาไปอยู่ด้วยเขาโดนปั่นหัวเสียนะครับโดนเด็กแก๊งปั่นพังเลย
ก็ไม่รู้ว่าพังป่ะแต่ทักมาหากูเกือบทุกวันนะพี่ตูนน่ะ มึงก็เอาพี่ตูนสุดเกินไอสัตว์
ไม่เขาแบบคือคนในทีซีเขาปั่นครับลุงแบบมันพี่ตูนผมไม่อะไรครับลุงแต่ว่าคนในทีซีเขา ทรงแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนที่ผมเคยเล่นเลย เหมือนที่แฟมเลยลุง
และที่นู่นเป็นไง
ก็ดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มมีแดนนี่มาอยู่ด้วยนะครับลุงรู้ไหม
แล้วโอ้ย
แต่ว่ามันเป็นแบบ มันเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ตำแหน่งเดิมครับลุงไม่ใช่ตำแหน่งที่เคยอยู่ที่แฟมเป็นน้องพี่ตูนอีกทีหนึ่งเป็นแบบน้องพี่ตูนอีกทีหนึ่งมันก็เลยไม่ค่อยตัดสินใจอะไร น่าจะบล็อกมันอยู่มั้งผมว่าน่าจะบล็อก
มึงก็รู้อยู่นะไอ้เหี้ยแดนนี่
รู้ครับลุงรู้
มันก็ดีไม่ใช่มันไม่ดีมันดี
ใช่ครับใช่เดี๋ยวมันพูดจาอะไรสุภาพอยู่ครับเดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยโวยวายแล้วไม่รู้เก็บอารมณ์
ก็พูดจาสุภาพอยู่แล้วไอ้แดนนี่อ่ะ
อ๋อสภาพจำผมคือมันด่าผมว่าแล้วมึงเป็นควยอะไรอ่ะ หน้าทีซีผมจำได้แม่นเลยตัวเนี้ย
ที่ว่าปืนไล่กดเราปะใช่ใช่
ใช่ใช่ครับไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
ไม่แต่ว่าไอ้บูมก็ไปช่วยอยู่ไม่ใช่หรอไอ้บูม
อ๋อไปวันเดียวเห็นวันเดียวลุงเห็นวันเดียว
ก็ไปช่วยดูไม่ใช่บูมไอ้บูมทำงานดีจัดเลยกูบอกไอ้
ดีจัดจนที่ 1.0 แตกเลยครับลุง
เออ ไม่แต่ทุกคนกลัวมันนะหมายถึงทุกคนแบบว่าเคารพมันอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าหัวมึงกูไม่รู้ว่าหัวเมืองอ่ะเป็นไงเว้ยแต่ที่ JK โดนที่ไอ้เหี้ยเรวเนวมันมาบอกกูเพราะว่าหัวเมืองเหมือน
ครับ
มันโดนหัวเมืองไล่กระทืบอ่ะเพราะว่ามันแบก JK ด้วยไงมันเหมือนแก๊งมาใหม่ใช่ป่ะกูเอามันไปคนเดียวเองนะมันอยู่กับพวกกู
มึงหลบไปดิเหี้ยจุ
ไม่ถึงเดือนอ่ะแล้วมันก็ไปดู 1.0 แล้วมันก็เอาคนอ่ะคัดคนใหม่เองเลยหมดเลยใน 1.0 ก็เหมือนเป็นแก๊งใหม่แต่ว่าใช้ชื่อ JK
ก็คือคนเก่าไม่มีก็ไม่มีอาวุธแล้วลุงผมว่า
ใช่ใช่
ก็โดนแล้ว
มันก็โดนหัวเมืองเนี่ยหัวเมือง มันเอาคำควยอ่ะมันมีควยห้ามบัฟใช่ไหม
ครับ
มันก็
เอ้าห้ามบัฟด้วยเหรอครับ
โอ้เยอะใช่ควยที่นู่นอ่ะห้ามบัฟ
เอ้า
ทั้ง1.0ทั้งหลัก
1.0เราก็เอ้าทำไมถึงเป็นงั้นนะครับลุง
ไม่รู้ กูไม่รู้เหมือนกันว่าแอดมินเขาคิดอะไร
อุ้ยหนักเลยครับลุงอันนี้หนักจัดเลยนะครับถ้าไม่มีคำว่าหำเนี่ย
ใช่ ใช้มา4 ปีอ่ะอยู่ดี
ใช่ใช่
ให้พวกกูหักดิบอ่ะ
อยู่ดีจะให้แบบเหมือนแบบคนกำลังดูดบุหรี่อยู่อะแล้วแบบกำลังแดงๆอะแล้วหักเลยอะ
แรกที่หลักมันใช้เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยมันมีกรณีแบบว่าเออเราปล่อยผ่านได้เนี่ยมึงเข้าใจไหมแบบว่าเอ้ยเราไม่แจ้งกันมันมีกฎเข้ามาแล้วแหละแต่ว่าเราหยวนหยวนไม่แจ้งกันเว้ยแต่ว่าใน1.0อะมันเอากันยับเลยอะ ไม่ว่าที่อะไรนิดหน่อยมันก็เอากันเลยอะ
โอ้ เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดแล้วครับลุงผมว่า แบบนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ปล่อยผ่านนะนิดหน่อยใส่หมดจนกว่าจะโดนแบน
อืม
ก็คือถ้าไม่โดนแบนเรื่องนี้ก็จี้เรื่อยๆถูกไหมครับประมาณนี้ไหม
ใช่ประมาณนั้น
โอ้โห นี่แย่ครับสังคมตอนนี้มันไม่เหมือนปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้พวกมึงอยู่ top อะไรกันอะ
เพิ่งแข่งกระดาษมาจบมหาลุงเลยครับได้ที่สามมา
มันได้ที่สาม
ใช่ครับ
แพ้ใคร
แพ้UF แก๊งเดียวครับ
อ้าวแล้วมึงได้ที่สามได้ไงมึงแพ้UF แก๊งเดียว
ก็มันเป็นสายลุงสายล่างผมอยู่สายล่างครับผมตกมาสายล่าง
อ๋อ
ไม่มีขึ้นไปชิงครับเขาให้ได้แค่3-4
อ่า
เป็นไงพี่ติได้ภาคด้วยใช่ไหม มันเป็นไงพี่
ใช่ใช่
เป็นไงพี่
มันเป็นไงก็มันเร็วอ่ะดิกูยังไม่ทันเลยมึงรู้ว่ากูมารู้เรื่องนี้ตอนทุ่มนึงอ่ะ
สูสีไหม สูสีไหมตอนพี่ดูมุมกว้างอ่ะ
สูสีสูสี สูสีลุ้นจัด
เพราะทากาแม่งอาวุธนำผมเป็นแบบเป็นโยดอะพี่
แล้วมึงไม่เอาน้องๆมาด้วยไงหมายถึงตอนมึงทำแก๊งอ่ะ
น้องอยู่เยอะหมดเลยครับลุง
อ้าวแล้วทำไมมันไม่มามึงด้วยอ่ะ
ให้น้องอยู่กับไอ้บอสมันดีกว่าครับ
อ๋อ
ใช่ครับไม่
มันเลือกเองเหรอ
ก็ ใช่ใช่ครับ ผมไม่ได้ชวนด้วยครับไม่ได้ชวนด้วย
แปลกเนี่ย
แปลกแปลกไหมครับลุง
แปลกดิ
ก็
ปกติมันตามมึงแล้วอยู่ดีมันไม่ตามมึง
มันก็
แปลกเลย
น่าจะไปเจอหมายถึงว่าเมนเขาน่าจะเป็นมินหรือเปล่าครับน่าจะแบบไม่ใช่ผม
เอองงเหมือนกันนะไอ้เหี้ยเนาะ รู้ว่ามันอยู่กับมึง
เออ
ไม่เป็นไรผมทำใหม่
เพราะกูบอกไอ้เหี้ยเธออยู่ว่ามึงไป ให้มัน stream บ่อยๆด้วยนะกูก็ไม่เห็นมันเลยตอนนี้ กูก็เลยงงว่ามันหายไปไหน
น่ามันมีปัญหาผมเลยครับน้องมันอะ
อ๋อเหรอมีอะไรวะ
มัน มันมีตีกันแล้วก็ด่ากันครับ
ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
อยู่คนละแก๊งว่าต้องด่ากันอยู่แล้ว
ด่ากันพังเลยครับอันเนี้ย
เหรอ
ใช่ครับ
เว้นผมไปคนละครับเว้น
เละเลยครับลุง
มึงเดี๋ยวมึงก็โดนเดี๋ยวมึงก็โดนไอ้จกมึงจะโดนแบบไอ้เธอนั่นแหละ
ก็ด่ากันไปด่ากันมา
เว้นผมไปคนละกันจะตีกันอะไรเนี่ย
มันผมว่าเขานั่นมันน่าจะเลือกยากครับผมว่า
อ่า
เพราะว่านั่นก็แบบ
จบยัง
คนที่แบบ
น้อง
จบแล้วครับจบแล้ว
เท่าไหร่ใครชนะ
7-10ครับฝั่งพี่ชนะครับ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยเซตของลุงโหดนะเนี่ย
เอ้ยเบื่อเว้ย ให้ลงเองก็มั่งไอ้เหี้ย ถึงไม่ได้สูสีขึ้นมาหน่อยอ่ะ น้องเอ้ย
เดี๋ยวผมขอแก้เซตกับพี่ตีได้ไหมผมขอแก้กับพี่ตีได้ไหม
ไป
1-1ไหมพี่ตีเอาไม้มีด1-1ไม้มีดอย่างละ5ไหม1-1ไม้มีดอย่างละ5
เดี๋ยว
มีปิดทวิตเตอร์เหมือนเดิมปิดทวิตเตอร์คำสั่งเดิมใช่ไหมครับผม
แรงเหรอ ไม่ผมเตือนแล้วนะถ้าพี่ลงกรุงเทพมาแล้วผมอยู่